สวัสดีครับ เฮ้ย ก็หลายๆคน มันมาคอมเมนต์ว่า ไอ้คนบ้า แม่งหาว่า เงินคนละครึ่ง มันคือ UBI อ่ะ ก็กูคนบ้า คนบ้าก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมนะว่าไอ้เงินคนละครึ่งเนี่ย นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเงิน UBI มึงจะเถียงคนบ้าสิวะ <laughs> มึงยังไม่รู้ว่า UBI คืออะไรแต่มึงไปบ้าว่า เอ้ยมึงไอ้โหเป็น UBI นู่นนี่นั่น มันคือเงินคนละครึ่งมันคือรัฐไอ้เงินสวัสดิการแห่งรัฐก็นั่นแหละ มึงอย่ามาควายดิเฮ้ยคนบ้ามันยังรู้เลย ว่าเงินสวัสดิการเนี่ยนะครับ ถ้าเขาเรียกเงิน UBI เขาเรียกว่าเงินสวัสดิการทั่วหน้า และเงินสวัสดิการทั่วหน้าและไอ้ถามว่าไอ้เงินคนละครึ่งมันไม่ใช่สวัสดิการทั่วหน้าเลยครับมันอาจจะไม่ได้ทุกคน มันเป็นการเทสระบบการที่จะจ่ายเงิน UBI เฮ้ยมึงอย่าเถียงคนบ้าดิไอ้กูอุตส่าห์คุยแบบคนบ้าๆแล้วนะ เขาเอาเงินไหนมาแจกพวกมึงล่ะ ก็เงินภาษี แต่แทนที่เอาภาษีไปพัฒนาอย่างอื่นแต่เขาเอามาแจกอะเอามาแจกทำไม เฟส2เปิดแล้ว ใครที่ตกหล่นเฟส1รีบๆเลยรีบๆเลยนะครับจาก 2,000 เป็น 4,000 นะเอาไหมครับ ไอ้มึงไม่บ้าแล้วมึงไม่ต้องเอาไอ้ที่มึงหาว่ากูเป็นคนบ้าที่บอกอ้างว่าเป็นเงิน UBI มึงไม่ต้องเอา มึงก็ดักดานอยู่อย่างนั้นแหละไอ้คนบ้าเอาเว้ย ใครเป็น FC คนบ้าเฮ้ยมึงพลาดรอบที่1อย่าลืมรอบที่2นะแต่ไอ้รอบที่1ที่ได้ 2,000 ก็ไม่ต้องกลัวได้ 4,000 เหมือนกันที่เขาเพิ่มมาอีก 2,000 รีบๆเลยนะครับจะหมดวันที่17นี้ โอ้โห UBI อ่ะนะครับเขาทดสอบ ผ่านการทดสอบมาแล้วว่าเมื่อก่อนนะครับต่างประเทศเขาบอกเฮ้ยเราจะลองเปลี่ยนระบบดูนะครับเขาก็เริ่มจากการแจกคูปองอาหารเว้ย แจกให้ชาวบ้านน่ะเอาคูปองอาหารไปแลกอาหารกิน ถามว่า work ไหม มันไม่ work นะครับมัน work แค่บางส่วนว่าเฮ้ยเขาก็เอาแค่ไปแลกอาหารกินไงแต่ ถ้าแจกเป็นเงินสดให้คุณเอาไป ซื้อ หลายๆอย่างซื้ออะไรได้ซื้ออะไรก็ได้ในชีวิตประจำวันมันเกิดการขยายของเงินทำให้เงินอ่ะมันกระจายไปทำให้เศรษฐกิจมันเติบโตขึ้นรัฐก็เก็บภาษีได้มากขึ้น อย่างนี้เขาเรียกว่า UBI เงินสวัสดิการทั่วหน้า แล้วประเทศไทยเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไปถามลุงนี่ สมัยโควิดอะมึงจำไม่ได้เหรอ มันเริ่มมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว นะครับแล้วพออยากจะแจกเยอะๆขึ้นมาล่ะก็โดนโจมตีสิครับแหมแจกคนละหมื่น <laughs> เสียดายเอาคนบ้าไม่ได้แล้วเงินดิจิตอลน่ะ แต่เมื่อมันคิดมาแล้วมันก็ต้องเกิดยังไงมันก็ต้องเกิดมันอย่าคิดว่ามันไม่เกิด ไอ้ที่บอกว่าคนบ้า บอกว่าเขาจะแจกเดือนละ300,000อะมึงเชื่อคนบ้าไหมล่ะ มึงไม่ต้องเชื่อนะ ถ้าเขาแจกจริงมึงอย่าเอานะที่เขาบอกว่า AI จะทำงานแทนคนและเอาเงินค่าจ้าง AI มาแจกมนุษย์ทั่วโลกอ่ะ มึงอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้คือ AI มันไปถึงไหนแล้ว จนผมพูดถึงเรื่อง AGI ไปแล้วตอนนี้คืออะไรครับ3เวอร์ชันของ AI มึงตามทันหรือยังที่มึงมาด่าว่าไอ้คนบ้าคุยเรื่อง UBI ไอ้เงินคนละครึ่งเป็น UBI มึงตาม AI ไปถึงไหนแล้ว AI จะมา ทำงานแทนคนเอาเงินมาจ่ายเป็นเงิน UBI ให้กับมนุษย์ทั่วโลกอ่ะมึงคิดไปถึงไหนมึงยังไม่รู้เลยเหรอ โอ้ไอ้พวกดักดานเนอะ <laughs> มึงตามคนบ้าไม่ทันเหรอ อู้ถ้ามึงตามไม่ทันอย่างนี้นะมึงเลิกเถียงเลยไอ้ที่มึงเอาไปโจมตีกูในห้องของพวกมึงเรื่องของมึง แต่อย่าลืมนะพรบคอมมันมีถ้ามึงเล่นหนักเกินไปเฮ้ย กูก็จะเล่นมึงแบบบ้าๆเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยระวังจะเจอคนบ้า